สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะ เนื่องจาก งานต่างๆ น่าจะคลี่คลายไป มากขึ้นแล้ว <laughs> ก็เลยตามที่สัญญาไว้นะคะ เอฟก็จะมาทำ vlog sale เดี๋ยวนะปากซีดๆ ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ได้เติมปากก่อนถ่ายคลิปอ่ะ ก็วันนี้จะมีทั้งหมด เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 ใบที่เอฟจะเอามา เรียกว่าไงเดี๋ยวเปิดท้ายขายของ <laughs> เป็นแบบส่งต่อละกันเนอะในใบที่เอฟไม่ได้ใช้แล้วนะคะ โดยที่ เริ่มจากใบที่ราคาถูกที่สุดไล่ไปจนถึงใบที่แพงที่สุดละกันเนาะ ทีนี้ใบแรกค่ะ เป็นใบที่ไม่เคยเอามารีวิวเลยนะทุกคน เนื่องจากว่าซื้อมาหลายปีแล้วแล้วแบบไม่ได้ใช้เลย ใช้ไปแบบประมาณ1ครั้งถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่เป็น Mulberry นะคะ เป็นเหมือน cosmetic pouch นะเนาะ ก็เหมือนใส่เครื่องสำอางอะค่ะทุกคน แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่ มันก็จะเป็นตัว turn lock ของ Mulberry เนาะ ตำหนิก็จะมีแบบ รอยน้ำตรงนี้นิดหน่อยปะปลาย แต่ว่าดูไม่น่าเกลียดนะคะทุกคน ก็คือดูด้านแบบอย่างเงี้ยก็ปกติดีเป็นสีโอ๊กนะ สีแบบคลาสสิกของเขา ด้านหลังก็จะมีตรงนี้เข้มขึ้นนิดนึง นะคะ ก็ แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึง คือมันเป็นเหมือนรอยน้ำประปรายอ่ะ โอ้ นะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ที่พิเศษก็คือ จริงๆอ่ะ น้องมีห่วงแบบนี้ใช่ไหม สามารถร้อยสายได้ แต่น้องไม่ได้มาพร้อมสาย นะคะ แต่ความเอฟอ่ะ อ้าว นี่ไม่ใช่สายแป๊บนึงนะทุกคน เอ๊ะ แล้วสายไปไหน เอ๊ะ แป๊บนึงนะ อ๋อ <laughs> คือมันเป็นสายหัวเดี่ยว อันนี้เป็นสายแบบ DIY ที่คุณพ่อเอฟทำให้นะทุกคน คือมันอาจจะไม่ได้แบบ advance ขนาดนั้นถือว่าอันนี้เอฟแถมไปให้ละกันเนาะ ก็มันจะใส่สายได้ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง มันจะใส่สายได้ค่ะทุกคน ก็สายที่เอฟไปหามาเนี่ย มันก็จะสั้นนิดนึงนะ อารมณ์เป็นแบบเหมือน shoulder bag อย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย อยากได้ประมาณนี้ก็คือเอาไปต่อได้นะ มันมี <laughs> สายสำรองอีกแบบระดับหนึ่งนะ เอฟไม่แน่ใจทำไมมันหลุดออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> งงๆนะแบบ เพราะว่าตั้งแต่ได้มาก็คือใช้ไปครั้งเดียวแล้วก็ลืมไปเลยนะคะ วันนี้ก็เลยหยิบออกมาขายนะ ฉะนั้นน่ะ หรือใครจะไปซื้อสายในแบบพวก ร้านมือสองหรือว่าร้านแบรนด์เนมอย่างเงี้ยเอามาใส่ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เป็นลายมัลเบอรี่ปกติเลยนะ แล้วก็มีช่องใส่การ์ด1ช่องนะคะ เดี๋ยวเอฟถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ น่ารักนะเอาจริงแต่ว่าเอฟไม่ได้ใช้เลยอ่ะเพราะว่าคือน้องใส่ของได้น้อย คือมันถูกออกแบบเป็นของแบบใส่เครื่องสำอางใช่ไหมฉะนั้นน่ะ เวลาที่แบบเราพยายามจะเอามันมาเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายมันก็จะแบบยากนิดนึง เพราะน้องก็จะใส่ของได้น้อยนิดนึงนะแต่ว่านี่ด้านหน้านี่ตรงเพลทนี่ก็ยังแบบสวยงามปกติดี ไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะก็ ประมาณนี้สำหรับใบแรกเป็น Cosmetic Pouch นะเอาไปใส่สายได้ด้วยนะคะใบนี้เอฟขอขายที่ 3,500 บาท ส่งฟรีนะทุกคนแต่ใบนี้ขออนุญาตแบบไม่ต่อราคาแล้วนะเนื่องจากแบบปล่อยถูกมากใบนี้ขออนุญาตเป็นเน็ตนะคะ 3,500 บาทนะ อุปกรณ์ที่จะมาด้วยกันก็จะเป็นแบบเนี่ย การ์ดมัลเบอรี่นะคะแล้วก็ booklet ของเขานะ แบบนี้เลยไม่มีถุงผ้านะคะแต่ว่าเวลาเอฟเก็บเอฟก็เก็บใส่ถุงพลาสติกอันเนี้ยแต่แบบ ไม่ได้ปิดให้มันแน่นนะถ้าปิดแน่นมันจะ อาจจะขึ้นราได้แล้วก็เนี่ยใส่เป็นกันชื้นไว้นะคะก็ จะมาเป็น complete set แบบนี้นี่ นะคะ 3,500 บาทถ้าเกิดใครชอบติดต่อมาได้เลยนะ ส่งฟรีแต่ว่าถ้าส่งแมสในกรุงเทพก็อาจจะเป็นผู้ซื้อเป็นคนออกตังค่าแมสนิดนึงเนาะ ตามปกติ นะคะใบต่อไป วันนี้แบบเทกระจาดขายของถูก <laughs> ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะทุกคนก็คือใบนี้ยังไม่เคยเอามารีวิวเลยด้วยซ้ำนี่เป็น GUCCI Tote นะคะ ชื่อรุ่นเหมือนจะเป็นบาบูสก้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเอฟขึ้นชื่อไว้ให้อีกทีนะจำไม่ได้แล้ว นะคะเป็นไซส์มา Neverfull MM นะคะทุกคนใบนี้คือเป็นแบบ canvas แบบเคลือบกันน้ำด้วยนะคะมันจะเป็นเงาเงางี้ นะตำหนิของใบนี้ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ หมุดพวกนี้ทุกคนมันเคยทอง มากๆมาก่อนทุกคนจะเห็นว่ามันแบบมีความลอก เป็นสีเงินแบบนี้นะคะเป็นทั้งสองด้านนะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าขอบมุมก็ มีรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะทุกคนแต่ว่า ไม่ได้แบบขาดหรืออะไรอ่ะเป็นแบบรุยๆนิดนึงนะคะด้านล่างก็จะมีแบบหมุดอย่างนี้ด้วยนะ ทุกใบเดี๋ยวเอฟถ่ายรูปเพิ่มเติมให้จะได้เห็นชัดเจนนะคะก็ไม่หมกเม็ดตำหนิหรอกไม่รู้จะหมกเม็ดไปทำไม ขายก็ไม่ได้ขายแพงมากแล้วก็ตรงนี้มีรอยขาวๆนิดนึงพยายามเช็ดแล้วอะแต่มันไม่ออกเนาะ ประมาณนี้ส่วนสายก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะมีดูแบบ เปื่อยๆนิดหน่อยอะแต่ว่าไม่ได้แบบขาดนะยังใช้งานได้ดีปกติสุขเลย นะด้านในก็เดี๋ยวนี้เอฟแถม organizer ตัวนี้มาให้ด้วยนะ เนื่องจากว่าบอกตรงๆว่าถ้าไม่ใส่ organizer น้องจะมีความแบบ อ่อนแรงอ่อนระโหยโรยแรงแบบเนี้ย อันนี้คือไม่ใส่ organizer นะคะ อ้าว ทำไมตั้งได้อะ <laughs> น้องหักหน้าฮัลโหลหนูควรจะแบบแบบเนี้ยจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้ <laughs> ที่คาดหวังมันต้องเป็นแบบนี้แต่เมื่อกี้น้องตั้งได้เฉยก็เลยจะแถม organizer ไปให้ด้วยนะคะ ด้านในก็ดูก่อนนะ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าสะอาดนะทุกคน แบบนี้นะคะด้านในมันคือไม่มีแบบ ไม่มีขาดไม่มีอะไรกลิ่นปกติ คือถ้ารู้ว่าเวลาเอฟซื้อของเอฟจะดมกลิ่นมันอย่างแรกแล้วก็มีช่องซิปตรงนี้ที่เอฟไม่เคยใช้งานเลย นะคะมีช่องซิปด้วยนะแล้วก็มีแบบสแตมป์กุชชี่นะ ใบนี้ก็มากับแม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็กที่แบบแข็งแรงตามสไตล์กุชชี่ นะแบบนี้นะคะก็ ประมาณนี้สำหรับใบนี้เวลาใส่ organizer เข้าไป ใส่ organizer คือใบเนี้ยเอาจริงมันแบบ ใส่ organizer น้องก็จะไม่นิ่มยวบแล้วดูดี จริงๆมันก็ยังสวยอยู่นะ แต่แบบไม่ได้ใช้อ่ะหาเงิน <laughs> หาเงินเนื่องจากเงินเก็บแบบเกลี้ยงบัญชี <laughs> ก็เลยออกมาขายนะคะทุกคนก็ใบนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ขนาดประมาณ Neverfull MM นะคะอุปกรณ์ของใบนี้คือไม่มีอะไรเลย มีถุงผ้าแทนให้1อันนะแล้วก็แถม organizer สีชมพู Shocking Pink ตัวนี้ไปให้นะคะ ก็ใบนี้ขอขายที่ เท่าไหร่ดีอะ ยากจัง เราแบบลงท้ายด้วยเลข5แล้วกันใบนี้ขอขายที่ 4,500 บาท นะเป็นราคาแบบโคตรพ่อโคตรแม่ friendly หยาบคายหรือเปล่าขอโทษเป็นราคาแบบโคตร friendly นะคะก็ 4,500 บาททุกคนเอาไปถือขำๆลากๆถูๆนะไอตัวเคลือบนี่ยังไม่ลอกด้วยนะไม่มีตรงไหนลอกนะคะมีแค่ขอบมุมที่แบบ นิดหน่อยอ่ะตามสไตล์การใช้งานนะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบขาดอ่ะทำยังไงถึงจะเห็นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ละกันเนาะ ประมาณนี้ดูดีมีชาติตระกูลนะ นะคะก็ 4,500 บาทนะ จบไปใบที่2เหนื่อย <laughs> ต่อไปเป็นใบถัดไปนะคะก็ เป็นอันนี้ จริงๆอันนี้ก็ไม่ค่อยได้อยากขายหรอกนะมีความรู้สึกว่าแบบ ชอบอะแต่ว่าเอาเถอะ เมื่อมันถึงเวลาของน้องน้องก็คงต้องไป <laughs> เป็น Balenciaga ค่ะเป็นตัว City นะ Giant Hardware ตัวรุ่นเก่า นะคะก็เป็นสี anthracite อะทุกคนแต่ว่าตัวนี้มันอย่างที่เอฟเคยรีวิวไว้มันจะ fade ออกเขียวใช่ไหมฉะนั้นถือว่ามันเป็นกระเป๋าสีเขียวเข้มแล้วกัน เพราะมันคือ fade เขียวไปแล้วอ่ะแล้วก็อะไหล่เป็น rose gold นะคะ ก็อะไหล่ยังออก rose gold อยู่นะเอฟเคยเห็นบางใบอ่ะ rose gold ลอกแล้วกลายเป็นสีโกเฉยๆอ่ะ แต่ว่าอันนี้ยังเป็น rose gold อยู่ตำหนิของน้องตัวนี้ที่เห็นชัดเจนก็คือ มุมตรงเนี้ย มันจะมีความแบบเนี้ยเห็นปะอันนี้คือหนักสุดแล้ว นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันย่นย่น เปิดเปิดแต่ว่ายังไม่ถลอกมากนะคะ ส่วนขอบมุมตรงนี้กลายเป็นดีเฉย งงเหมือนกัน ตอนที่ได้มาก็งงๆเหมือนกันว่าแบบทำไมเป็นแบบนี้ ขอบมุมก็ยังดีอยู่นะ ใบนี้ก่อนส่งต่อเดี๋ยวเอฟ ทำ บำรุงหนังไปให้ด้วยนะคะ ส่วนตรง ปากขอบตัวไอเนี่ย ยาแนวด้านบนก็มีแบบ ลอกๆนิดหน่อยนะคะ ตามสไตล์การใช้งานกระเป๋า Balenciaga ที่แบบอายุค่อนข้างเยอะ นะ แต่ว่าตามตรงหูจับตรงเนี้ยยาแนวก็ยังดีอยู่มีแบบขุยๆสีขาวนิดหน่อย นะคะซิปเซิบยังใช้ได้ดีนะใบนี้เดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้แล้วกันทุกคนเนี่ยแล้วก็มีแบบตามมุมของไอ้ตัวเนี้ยของมันน่ะก็จะมีแบบ เบินๆขึ้นมานิดหน่อย นะคะ แต่ไม่มีผลการใช้งานเวลาถือก็ยังสวยอยู่ นะคะ ก็หูจับก็ เขาเรียกถ้าตามภาษาบาลองเขาจะเรียกว่า warm ขึ้น หูจับ warm ขึ้นนิดนึง แต่ว่าแบบยังไม่แบบโอ้โหลงมาเป็นตัว V นะคะ มาพร้อมกับสายสะพายนะสายสะพายสภาพดี เดี๋ยวไม่ถนัด สายสะพายก็สภาพดีไม่มีตำหนิใดๆนะคะ ประมาณนี้ใบนี้มาพร้อมกับ มหกรรมการ์ดมากมาย ขออนุญาตเรียกว่ามหกรรมการ์ดมีการ์ด3ใบแล้วก็ตัวอย่างหนังด้วย1อันนะคะ แล้วก็ถุงผ้าที่เอฟจะให้ไปเป็นถุงผ้าแทนนะ ตอนที่เอฟได้มามันไม่ใช่ถุงผ้า Balenciaga นะ เป็นถุงผ้าแทนแต่เป็นแบบ ถุงผ้าแบบมี texture ฟูๆแบบนี้ นะคะ ก็ อ๋อ ลืมบอก น้องจะมาพร้อมกระจกด้วยนะ แต่ว่าเอฟไม่ได้ใส่กระจกเข้าไปนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่า มันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควร ถ้าใส่กระจกไปอีกอ่ะ มันจะยิ่งหนัก นะคะ ก็ประมาณนี้ด้านในเมื่อกี้ไม่ให้ดูด้านในเนาะ ด้านในสะอาดสวยงามคือสภาพดีอ่ะพูดง่ายๆสภาพดี แต่ไม่ได้แบบ 100% นะคะ ประมาณนี้เนาะก็ นี่ช่องเล็กก็สะอาดนะ น่ารัก ว่าเอฟถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนมีตำหนิตรงไหนอีกไหมนะ ไม่มีละประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ละกันเนาะถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้ ใบนี้อ๋อผมเข้าปาก <laughs> ใบนี้ขอขายนะคะน่ารักที่ 12,900 บาท ลดได้ไม่เยอะนะใบเนี้ยเพราะว่า มันสภาพก็โอเคนะคะก็แล้วก็หมุดใหญ่ rose gold ค่อนข้างหายากด้วยสี anthracite ที่เป็นสีแบบ คลาสสิกของเขาด้วยนะคะ 12,900 บาทส่งฟรี เนาะ นี่ ใบที่3เริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มเหนื่อย ใบที่3เองเหรอใช่ใบที่3โอเค งงๆนิดนึงกับการนับเลข13 นาทีแล้วทุกคนรีบทำเวลาอีกใบหนึ่ง เป็นใบที่หลงเหลือมาจากคลิปที่แล้ว ที่เป็นหลุยส์วิตตองคอลเลกชันนะก็เป็นตัว Speedy น้องยังไม่ไป <laughs> น้องยังอยู่ถ้าทางน้องจะรักเอฟ <laughs> น้องก็เลยยังอยู่นะคะก็เป็น Speedy ไซส์25นะคะอันนี้ปี 2015 เป็นรุ่นหูนูนแล้วนะ นี่แบบนี้ก็ตำหนิมีประปรายนะคะทุกคนตามแบบหูจับอะไรเงี้ยตามสไตล์ลาย Damier Ebene น่ะมันก็จะมีความแบบเป็นรอยได้เนาะคือมันปลอดภัยจากการโดนน้ำแต่ว่ามันก็จะแบบอาจจะโดนรอยเล็บบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะก็ตามมุมมีสะกิด นิดนึงตรงแบบไอ้ตรง piping ของมันน่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้แต่ว่าตัว canvas ไม่มีถลอกเลยนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันไปโดนตรง piping น่าจะเป็นมุมเดียว เนาะเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ละกัน นอกนั้นก็คือยังสวยงาม นะคะด้านในก็เอฟดันทรงไว้นะเดี๋ยวขอเอาออกก่อน ด้านในก็เป็นแบบนี้สะอาดสะอ้าน ยังไม่ใช่รุ่นที่แบบตรงนี้เป็นซิปนะทุกคน ยังเป็นรุ่นที่ตรงนี้ยังเป็นช่องปกติอยู่ นะคะใบนี้อุปกรณ์แบบครบๆมีตั้งแต่ใบเศษการ์ดเล็ก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอุปกรณ์ตรงนี้นี่ มีกล่องด้วยแล้วก็ถุงผ้าที่เอฟจะให้ไปเนี่ยเป็นถุงผ้าใบใหญ่แล้วนะ เนื่องจากถุงผ้าของเดิมของ Speedy อ่ะอันนี้เป็นถุงผ้าใบใหญ่เลย คือใส่น้องแบบแนวตั้งได้สบายเนื่องจากว่าแจ้งก่อนว่าถุงผ้าเดิมของ Speedy เขาจะเป็นถุงผ้าที่ รองรับกับ Speedy ที่มันแบนอยู่อะทุกคน <laughs> ฉะนั้นเวลา Speedy ที่เราดึงมันออกมาเป็นทรงนี้แล้วอะถุงผ้าไซส์นั้นบางทีมันจะใส่ไม่ได้ เอฟก็เลยไปแบบน่าจะสลับกับใบอื่นมาแล้วก็ได้แล้วก็เอามาเป็น ใบใหญ่มาซึ่งใส่น้องได้สบายๆเหลือๆเลย นะคะก็จะแถมเป็นตัวอันใหญ่นี้ไปให้ นะคะนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งสวยงามนะ เนี่ยก็ตรงส่วนของนูนๆมีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะตามสไตล์นะเพราะว่า กระเป๋าคือไม่ได้แบบเก็บไว้เฉยๆอ่ะก็มีใช้งานบ้างนะคะมันจะแบบ like new 100% ไปมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ประมาณนี้สำหรับถ้าใครสนใจใบนี้นะคะก็ คลิปที่แล้วบอกไป 22900 แต่ว่าเนื่องจากน้องไม่ไป กลัวน้องหนังเหนียว <laughs> ในคลิปนี้ก็ลดให้อีกนิดนึงแล้วกันเป็น 21900 21900 นะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะอุปกรณ์ครบๆเลยมีทุกอย่างยกเว้นถุงกระดาษว่างั้นเถอะ เนื่องจากถุงกระดาษเอาจริงหาไม่เจอแล้วอะหาเจอกล่องกับอุปกรณ์อื่นๆมีใบเสร็จมีอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปให้เพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ inbox มานะ 21900 ค่ะ ช่วยกันอุดหนุนหน่อย <laughs> ใบสุดท้าย เป็นของที่ไม่ได้ชิ้นใหญ่แต่มูลค่าค่อนข้างเยอะ นะคะ ถึงเวลาของน้องแล้ว <laughs> นี่ Wallet on Chain สีเงินนะคะเป็น คาเวียร์อะไหล่เงินนะ ที่เอฟซื้อมาเมื่อปลายปีที่แล้วน่าจะประมาณแบบ เมื่อไหร่อะพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยมั้ง นะคะก็ตัดสินใจขายแล้วค่ะทุกคนเนื่องจากว่าตอนนั้นซื้อมากะว่าจะเอามาแบบ ลงทุนเก็บเงินใช่ไหมแต่ทีเนี้ย ไม่ทันไรก็มีแผนแบบเปลี่ยนนะเนื่องจากแบบได้น้องกระทงกะทิมาก็แบบ เลยต้องแบบว่าเปลี่ยนแผนนะคะก็ใบนี้สภาพดีมากๆบอกเลยว่ามากๆด้านในเป็นแบบนี้ นะ เป็นอะไหล่เงินนะคะแล้วก็ตรงนี้ที่มันเป็นรอยแบบกดทับของซิปอะเอฟก็พยายามแบบ ไอ้นี่มันนะมันก็ดีขึ้นจากตอนที่เอฟได้มาก็โอเคขึ้นอันนี้สะท้อนไฟอาจจะเห็นชัดนิดนึงแต่ว่าถ้ามองตรงหน้าเนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ ประมาณนี้ใบนี้เป็น Made in France ด้วยนะ เห็นหรือเปล่า ไม่น่าเห็นเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปไปให้ละกันเนาะ ด้านในก็สะอาดเอี่ยมอ่อง นี่ด้านในสะอาดเอี่ยม นะคะก็เดี๋ยวดูก่อนนะ จำไม่ได้แล้วว่าโฮโลเท่าไหร่ แล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะ อ๋อโฮโล21นะ ใบนี้โฮโล21นะคะ ให้ดูรอบๆก่อนเดี๋ยวดูอุปกรณ์อีกทีนึง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะแล้วก็ด้านข้าง ก็ยังแบนสวยอยู่นะคะ เนื่องจากเวลาเอฟใช้เอฟก็ไม่ได้ใส่ของเยอะอะอย่างที่เวลาเอฟรีวิวอะทุกคนก็จะเห็นใช่ไหม ด้านล่าง เนื่องจากเรามีฐานรอง DIY นะคะตัวฐานรอง DIY อะคือสติกเกอร์มันแบบเริ่มแบบเบิร์นๆนิดนึงอะ อาจจะแกะสติกเกอร์ออกแล้วแถมไปให้นะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบอาจจะไปห่อเองห่อกระดาษของขวัญหรืออะไรเงี้ยเองนิดนึงเนาะแต่ไม่ต้องตัดใหม่นะคะเนื่องจากสติกเกอร์มันเริ่มเบิร์นแล้วเอฟไม่อยากให้ใส่เข้าไปเดี๋ยวมันเปื้อนกระเป๋าด้านในนะ เนื่องจากหลังๆเอฟก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ได้ใบอื่นมาเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ประมาณนี้โซ่เซอร์ก็ยังแบบสวยงามเงางามนะ อุปกรณ์อันนี้ต้อง พูดถึงนิดนึงคือเอฟจะให้เป็นถุงผ้าแทน Vivienne Westwood ไปนะ แต่ว่า คือเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตอนที่ซื้อมา ถุงผ้าของน้องอ่ะเดี๋ยวเอฟขอวางน้องก่อน น้องจะมีกล่องชาแนลมานะคะทุกคน เดี๋ยวนะ มีกล่องการ์ดถุงผ้านั่นแหละกล่องชาแนลของน้องนะ แล้วก็ แต่ว่าถุงผ้าของน้องจะมีความแบบเสื่อมสภาพนิดนึงอ่ะเอฟไม่แน่ใจว่ามันเป็นปกติของไอ้นี่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นถามร้านที่ซื้อมาเขาก็บอกว่าเป็นปกติ นะก็เลยแบบเขาก็เลยเอฟก็เลยจะให้ถุงผ้าแทนไปให้แล้วกันนะคะ <laughs> เป็นคนฝรั่งเศสเหรอนะคะ <laughs> นะคะ ก็ตัว บาร์โค้ดก็ยังอยู่นะคะห้อยกับถุงผ้าเอฟก็เลยไม่เอาออกนะคือเวลาเก็บอ่ะอย่าเก็บในนี้เลยเพราะมันเป็นขุย มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าแถมให้เพื่อให้รู้ว่ามันยังมีอยู่นะ ด้านในก็นอกจากนั้นก็มีพวกไอ้การ์ดที่เขาเสียบช่องเสียบการ์ดมาค่ะยังอยู่เดี๋ยวก็จะใส่ไปให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้แล้วก็จะแถมเป็น ถุงผ้าแทนตัวนี้นะแถมไปให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวแถมไอ้ตัว ฐานรอง DIY ไปให้ด้วยนะ พูดง่ายๆคือมีกล่องการ์ดถุงผ้าว่างั้นเถอะ นะ ใบนี้ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวการ์ดหาย ใบนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมา ขายราคาเท่าไหร่ดี <laughs> ขายราคาเท่าไหร่ดี คือตอนนี้มือหนึ่งมัน 91,000 กว่าบาทใช่ไหมเอฟขายสัก 71,900 บาทละกัน71,900 บาทค่ะทุกคนถุงกล่องการ์ดถุงผ้า นะคะก็ประมาณนี้สำหรับใบนี้ หมดแล้วไม่ได้ใบสุดท้ายแล้วที่จะขาย <laughs> ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเอฟทิ้ง LINE ID ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็พร้อมกับราคา แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดต status ด้วยว่าอันไหนขายแล้วก็จะมาคอยอัปเดตเนอะจะได้ทราบกันนะคะ แล้วก็กติกาก็คือถ้าเกิดส่งก็เดี๋ยวเอฟส่งฟรี EMS ให้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น mass เนี่ยก็เดี๋ยวทางผู้ซื้อเป็นคนรับผิดชอบละกันเนาะยังไงอุดหนุนเอฟด้วยนะ เอามาขาย <laughs> แบ่งปัน <laughs> นะคะ ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาแล้วกันเนอะ แล้วก็เท่านี้ค่ะคลิปนี้ถ้าเกิดชอบคลิปขายของ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ